ไม่มีใครมาสอนพระองค์อันนี้เราโชคดีที่มีพระพุทธเจ้ามาสอน เราก็เดินตามพ่อก่อตามครู ตั้งใจประพฤติปฏิบัติเอาจริงเอาจัง ในแต่ละวันแต่ละวัน24ชั่วโมง ทุกยากก็ต้องอดต้องทน ไม่ได้กินไม่ได้นอนเราก็ต้องอดต้องทน ไม่ได้นอนก็ไม่เป็นไรไม่ตาย ลองดูจิตใจเจ้าของที่เราไม่ได้นอนมันเป็นยังไง นอนนิดเดียว ขณะที่เรานั่งสมาธิ จิตของเราอิ่มอารมณ์เป็นสมาธินั่นแหละ ดียิ่งกว่าเรานอนเสียด้วยซ้ำ นะ ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้เราก็เดินตามพ่อก่อตามครูไม่ได้ มันก็จะเที่ยวเวียนว่ายแต่เกิดอยู่ในวัฏสงสารต่อไป เห็นไหมนักศึกษารุ่นแรก ในมหาวิทยาลัยป่าของพระพุทธเจ้า คือพระอัญญาโกณฑัญญะพี่ใหญ่ของพวกเรา นั่นคือพี่ใหญ่ พระวัปปะภัททิยะมหานามะอัสสชิ ห้ารูปเรียกว่าปัญจวัคคีย์ทั้งห้าคือนักศึกษา มหาวิทยาลัยป่าของพระพุทธเจ้าสำเร็จห้าองค์ก่อนเพื่อน อีกสักหน่อยก็มีรุ่นที่สองโต มหาวิทยาลัยของพระพุทธเจ้าของเรา พระองค์ก่อตั้งขึ้นมาเองครั้งแรกคือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรที่แสดง หัวข้อสุดยอดไหม <laughs> ปฐมเทศนา นั่นแหละตรงนี้แหละมันสุดยอด เราฟังแล้วมันซึ้งมันประทับใจ นักศึกษารุ่นที่สองก็คือพยสกุลบุตร นาวแหละได้มาเยอะ ทั้งเพื่อน ได้เป็นพระอรหันต์เยอะ รุ่นที่สามก็คือ เป็นอาจารย์ของพระสารีบุตรมีสามพี่น้อง สามพี่น้อง พี่ ใหญ่พี่กลาง น้องก็เล็กสามคน มีบริษัทบริวารตามมานั้นนักศึกษารุ่นที่สาม เห็นไหมหลังจากนั้นก็ต่อมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนี้ เราคือนักศึกษา มหาวิทยาลัยป่าของพระเจ้าสำเร็จหมดที่พูดนักศึกษาจบแต่ละรุ่นแต่ละรุ่น คือได้รับปริญญา ตรีโทเอกอัครมหาบัณฑิต จบหมดเลย แล้วพวกเราก็เช่นเดียวกัน ไม่ใช่มีตั้งแต่รุ่นที่หนึ่งที่สองที่สาม รุ่นต่อๆมากันมากมายก็ต้องเหมือนกัน ถ้าเราตั้งใจประพฤติปฏิบัติ เอาให้มันจบอัครมหาบัณฑิต คือพระอรหันต์ เราไม่ได้ทำเล่น เราตั้งใจเรียนจริงๆรู้จริงๆเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า อดบ้างอิ่มบ้าง ทุกข์ยากลำบาก ไม่เป็นไร แต่ทางด้านจิตใจของเรานั้น ปล่อยวางไปเรื่อยๆ เราปล่อยไปเรื่อยๆวางไปเรื่อยๆถ้าเราไม่ปล่อยถ้าเราไม่วาง เราจะเรียนจบเป็นนักศึกษาได้รับปริญญาได้ไหม มันก็ไม่ได้เพราะเราปล่อยไม่เป็น อันเนี้ยเราเรียนไปปล่อยไปเรียนไปปล่อยไปเรียนไปปล่อยไป สุดท้ายก็ปล่อยจนหมด พระองค์ไม่ได้สอนอะไร ตีเข้ามา ในกายในใจ พระองค์ไม่ได้สอนอย่างอื่น หลักสูตรของพระพุทธเจ้าคือกรรมฐานห้า หรือสาธยายอาการ32นี่คือหลักสูตรเต็มๆเลย เป็นผู้ตั้งเองเป็นผู้อำนวยการสอนเสียเอง ผู้ที่ให้ปริญญาคือสันทิฏฐิโกก็คือพระองค์เอง เห็นไหม เราโชคดีขนาดไหน เราจะปล่อยเวลาให้เสียโอกาสไปเปล่าๆเราจะเป็นเรียนให้มันจบเพื่อได้กระดาษมา ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก จะกี่ใบก็ช่างนั่นคือกระดาษ นั่นคือ โลก มันไม่ใช่ปริญญาของพระพุทธเจ้า อันนี้ถ้าจบอัครมหาบัณฑิตตลอดอนันตกาลไปเลย ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายแต่เกิดในวัฏสงสารต่อไป บรมสุขตลอดอนันตกาลเราไม่ต้องว่าเราจะกลับมาเรียนอีกไม่มีจบแล้ว เรียนจบหลักสูตรแล้ว ไม่ต้องกลับมาวกวนอีกเลย ตีให้แตกถ้าเราตีไม่แตก เราก็ปล่อยไม่ได้ วางไม่ได้ ธาตุสี่เราตีแตกไหม ขันธ์ห้าเราตีแตกไหม อายตนะเราตีแตกไหม ฮะ เราตีให้มันแตกดูสิเขาดีนะถ้าตีแตกแล้วมันก็รู้หมด มันก็ปล่อยได้มันรู้หมดแล้วรู้ตามความเป็นจริงเราก็ปล่อยหมดสิ จะไม่เรียนอะไรอีกก็มันรู้หมดแล้วมันปล่อยหมดแล้วอะนะ อันนี้เรา ทั้งทำเล่นบ้างอยากทำก็ทำไม่อยากทำก็ไม่ทำ ขี้เกียจก็มองหาหมอนแล้ว <laughs> เหมือนพ่อแม่ครูอาจารย์ไอ้พวกนี้ท่านว่าลูกศิษย์ทั้งพระทั้งแม่ชีแม่ขาวอุบาสกอุบาสิกาเต็มศาลาขณะที่ท่านเทศน์เนี่ยพวกเนี้ย มันไปไหนมันเอาเสื่อกับหมอนมัดติดหลังมันไปเลย <laughs> มันจะยืนเดินนั่งนอนมันเอาเสื่อติดหลังมันมัดไว้แล้ว มันไม่ต้องหายากเลย มันล้มตึงลงไปนะไม่ต้องหานั่นนะ โอ้มันประทับใจจริงๆแล้วมันซึ้งนะ มันควานหาตั้งแต่ที่นอน มันไม่ได้ควานหา อริยสัจธรรมทั้งสี่หรือสติปัฏฐานสี่มันไม่ได้ควานหา มันควานหาตั้งแต่เสื่อกับหมอน มันมัดติดหลังมันไว้แล้วท่านว่า ฟังแล้วมันซึ้งถึงจิตถึงใจนะคำสอนของท่าน ฟังแต่ละครั้งเนี่ยมันซึ้งจริงๆเราจะอยู่นิ่งเฉยได้ไหมไม่ เพราะ องค์ท่านตะโกนบอกเราอยู่ตลอดเวลา ร้องบอกเตือนเราอยู่ตลอดเวลา เราจะประมาทนอนใจได้ไหมเพราะเราได้ยินเสียงกังวานขึ้นมาอยู่ตลอดเวลา มันกังวานขึ้นมาที่ไหนที่ใจเราเนี่ย ฮะ เราจะยืนเดินนั่งนอนก็ช่างมันกังวานขึ้นมาที่ใจของพวกเราแล้ว ไม่ได้กังวานมาที่อื่น ไม่ได้ใครไม่มาบอก เสียงเหล่านี้มันเตือนตัวเอง ถ้าเราปล่อยไม่ได้วางไม่ได้มันเกิดอีกนะ มันเตือนอยู่เงี้ย มันจะมาเกิดอีกมันจะทุกข์อีกนะ ไม่ทุกข์อีกไม่เกิดอีกไม่เอา สวนหมัดทันที นะไม่เอามาเกิดอีกไม่เอา เราไม่ต้องการจะกลับมาทุกข์มาร้องห่มร้องไห้อีกต่อไป มาเป็นโรคภัยไข้เจ็บอีกต่อไปเราไม่ต้องการ นี่สวนหมัดทันทีเลยนี่คือปัญญา ทั้งสติปัญญามันติดแนบอยู่กับพวกเราทุกคน ถ้าทุกคนไม่มีสติไม่มีปัญญาเราไม่สามารถที่จะแม้แต่ขั้นศีลก็รักษาไม่ได้ ขั้นสมาธิก็เกิดไม่ได้ ขั้นปัญญายิ่งแล้วเลย ฮะแล้วเลย เพราะเราไม่มีสติ มันจะเกิดได้ยังไง ก็ฟังแต่ว่าสติกับความเพียร มันเกี่ยวเนื่องกันทุกข้อ คนไม่มีสติคนไม่มีความเพียร มันจะเอาอะไร มาเป็นสมาธิได้ มันเป็นไม่ได้ ถ้าเราไม่มีสมาธิ มันจะเอาอะไร มาเป็นปัญญา มารู้แจ้งแทงตลอดได้ มันก็เป็นไปไม่ได้ เห็นไหมฟังแล้วมันซึ้งถึงจิตถึงใจนะ ไม่ใช่เราฟังแล้วไม่พิจารณาไตร่ตรองใคร่ครวญด้วยปัญญาของเราเลยไม่ใช่ เราฟังแล้วเราขยับใหญ่เลยคราวนี้การ ปฏิบัติการทำจิตภาวนาของเรามันขยับใหญ่เลย เพราะ มันธรรมของพระพุทธเจ้ามันเตือนขึ้นมาเตือนขึ้นมาตลอดเวลามันก็ขยับสิคราวนี้มันจะขี้เกียจได้ยังไงอ่ะ มันขี้เกียจไม่ได้ เราไม่ได้เป็น พระ เราไม่ได้เป็นเนี่ยเอา รวมยอดเราไม่ได้เป็นผู้ชาย เราจะไปอยู่ในป่าในเขานั้นไม่ได้เพราะพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงห้ามเรียบร้อย เพราะฉะนั้นเราสามารถหลีกเล้นอยู่ในกุฏิของเราแน่ ไม่ว่าจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนติดแนบอยู่ตลอดเวลาในกุฏิของเราเนี่ยหลีกเล้นอยู่นั้น อันนี้สุดยอด จะอยู่แบบไหนก็ได้ อยู่แบบมีสติ จะยืนก็มีสติ จะนั่งก็มีสติจะนอนก็มีสติจะเดินก็มีสติมีสติติดแนบอยู่ตลอดเวลา เราไม่ได้ไปคุกเขาคุกคลีกับใคร เราอยู่คนเดียวกายวิเวก แต่ถ้าเรา มีโทรศัพท์เนี่ยพระเทวทัตมือถือเนี่ยระวังดีๆนะถ้าเรามีพระเทวทัตมือถือเนี่ย มันไม่ได้อยู่คนเดียวแล้วก็เนี่ย มันว่าอยู่คนเดียวจริง แต่ใจเนี่ยมันไม่ได้อยู่คนเดียว มันทะยานออกไปแล้วเดี๋ยวก็เรื่องนั้นเดี๋ยวก็เรื่องนี้ งบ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 อยู่ไหม นะ มันจะเอาอะไรมารู้แจ้งแทงตลอดในอริยสัจธรรมทั้งสี่ของพระพุทธเจ้ามันจะรู้ได้ไหมมันก็รู้ไม่ได้ นั่นแหละเขาเรียกว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวเรามีเพื่อนตลอดเวลา อยู่คนเดียวมันอยู่คนเดียวจริงมันไม่มีสิ่งอย่างอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง เหมือนแม่ปฏิบัติอยู่วัดป่าปันตาสิ่งเหล่านี้ไม่มีวิทยุทะแยะหนังสือพิมพ์อะไรต่อมีอะไรไม่มีเลย อยู่แบบ ไม่คุกคี อยู่แบบกายวิเวก ตั้งใจภาวนาทั้งกลางวันกลางคืนยืนเดินนั่งนอน กลางวันนี้เราไม่เคยได้เอาหลังแตะพื้นเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะตั้งสัตว์เอาไว้แล้วกลางคืนนอกจากวันไหนเรานั่งตลอดรุ่ง เราจะพักกลางวันบ้างเท่านั้น ถ้าเราไม่ได้นั่งตลอดรุ่งเราไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาหลังแตะพื้นเลย นี่เอาจริงเอาจังไม่ใช่ทำเล่น อันนี้เราไม่จะทำเล่น เอาจริงเอาจังเนี่ยยาก เหลือเกินยากขนาดไหนก็ต้องทนสิ เพราะเราอยากพ้นทุกข์ตั้งปัญหาถามเจ้าของเข้าไป มันยากแล้วมันพ้นทุกข์ไหมพ้นสิ ยิ่งยากเท่าไหร่ยิ่งทำความเพียรมากเท่าไหร่ยิ่งพ้นทุกข์ถ้าเราไม่ได้ ตั้งใจไม่ยุ่งยากสบาย เราจะยืนเดินนั่งนอนแบบไหนก็แสนสบาย มันจะพ้นทุกข์ไหม มันก็พ้นทุกข์ไม่ได้ พระอริยบุคคลตั้งแต่พระเจ้าลงมาถึงพุทธสาวกสาวิกา ทุกข์ยากลำบาก แทบจะเอาชีวิต ไม่รอด เพราะจะต้องทำความเพียรเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ยุคปัจจุบันนี้เราฟังที่หลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นอยู่ในป่าในเขา ฟังแล้วเมื่อก่อนอ่านประวัติของหลวงปู่มั่นเนี่ยอ่านไปร้องไห้ไป ทั้งที่เรายังไม่รู้เรื่องเลย ยังไม่ได้เข้าวัดทำจิตภาวนาใดๆเลย อ่านไปแล้วโหหลวงปู่ทุกข์ยากขนาดนี้เหรออ่านไปก็ร้องไห้ไป แล้วอ่านแล้ววางไม่ได้แล้วเนี่ย วางไม่ได้หลวงพ่อเลิศสิริปัญโยเนี่ย อุ้ย อ่านให้ตายมันก็ตายตัว บ่หลับบ่นอนเบิดขึ้นเบิดวันยามมื้อเว้นก็บ่หลับบ่นอนอีกอยู่ มันก็ตายเป็นตัวคนว่าตายก็ช่าง ถ้าไม่จบเราจะไม่วาง เนี่ย เป็นอย่างนี้ เนี่ยคนที่ขนาบก็คือ <laughs> กลัวแม่ตายก่อนไง แม่ก็ไม่วาง ถ้ามันไม่จบเราไม่รู้เรื่องหลวงปู่มั่นทั้งหมดไม่วาง อ่านไปด้วยร้องไห้ไปด้วย นี่แหละจิตของเรา มันดูดดื่ม ในการฟัง ในการรู้เรื่องของหลวงปู่ ที่ท่านทุกข์ยากลำบากอยู่ในป่าในเขาแต่ไม่ได้ทุกข์เท่าพระพุทธเจ้านะ พระพุทธเจ้าทุกข์กว่าอีก ทุกข์กว่าพุทธสาวกพุทธสาวิกา ทั้งหลายพระพุทธเจ้าทุกข์กว่า แต่พวกเราไม่ได้ทุกข์ขนาดนั้นหลวงปู่ก็ไม่ได้ทุกข์องค์ไหนก็ไม่ทุกข์เท่า ไม่ได้ลำบากลำบนอย่างพระพุทธเจ้าของเราสักคนเลย เราฟังจี พระองค์ได้ทำอันประเสริฐเลิศเลอมาสอนพวกเราแล้วว่า เราก็ตั้งใจประพฤติปฏิบัติเอาจริงเอาจัง เรียนเราเป็นนักศึกษาเรียนให้มันจบหลักสูตร ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกพระโสดาสกิทาคาอนาคา อรหันต์เนี่ย เอาให้มันได้ปริญญา เอกอัครมหาบัณฑิต คือพระอรหันต์ เราพยายามเรียนให้มันถึง มันรู้ด้วยสันทิฏฐิโกทั้งนั้นเมื่อเรารับปริญญา ไม่รู้สิมันเป็นเองนะโอ้โหเรารับจากพระหัตถ์พระพุทธเจ้าดูมันว่าดิ มันให้ความสำคัญเองนะ มันก็ไม่รู้นะมันเป็นขึ้นมาเองเดี๋ยวนั้นแหละ โอ้โหเราได้รับปริญญาที่แท้จริงแล้วก็เนี่ยจากพระหัตถ์ของพุทธเจ้านู่นน่ะ ก็ดูที่ คือมันไม่มีอะไรเสมอเหมือนถ้าเราไม่คิดอย่างนั้นนะ เราและได้ปริญญาตรีแล้วเดี๋ยวก็ได้ปริญญาโท เดี๋ยวก็ได้ปริญญาเอก แล้วมันก็ขึ้นของมันเอง เห็นไหมอ่ะมันเป็นงั้นจริงๆเนี่ยนักศึกษา เราไม่ได้ขี้เกียจขี้คร้าน เขาเรียกว่าปริญญาที่แท้จริง จบหลักสูตรแล้วตลอดอนันตกาล ไม่ต้องว่ามันจะหายไปไหน นะมันไม่หาย ไม่ใช่กระดาษ อันกระดาษนี่ถ้าไฟไหม้น่ะไฟไหม้บ้านก็หมด ปริญญาน่ะ <laughs> หมด ไม่มีเหลือแต่อันนี้ไม่ใช่ จะอยู่ยังไงก็เสื่อมไม่เป็นไม่เคยเห็นว่าพระโสดาพระอรหันต์เสื่อมลงมาเป็นพระอนาคามีไม่มี พระอนาคามีเสื่อมมาเป็นพระสกิทาคามีไม่มี พระสกิทาคามีเสื่อมมาเป็นพระโสดาบันไม่มี พระโสดาบันเสื่อมมาเป็นกัลยาณปุถุชนไม่มีเห็นไหม มันจะหายไปได้ยังไงอ่ะ นี่แหละปริญญาหายไม่เป็น ของแท้ หายไม่เป็นไม่ต้องได้ระวังรักษาเพราะเราได้ของจริงมาแล้ว นะ ถ้าเราไม่ตั้งใจประพฤติปฏิบัติเราก็ไม่ได้อะไร อยู่ไปกินไปโลเลโลกเลกสุดท้ายก็ตายตายแล้วก็เกิดอีก อยู่ไปกินไปโลเลโลกเลกแล้วก็ตายตายแล้วก็เกิดอีก ไม่เอา ถามเจ้าของที่เอาไหมเกิดอีกอ่ะ เป็นเศรษฐีกุดุมพี ร่ำรวยยศถาบรรดาศักดิ์สูงส่งเอาไหมเขาไม่เอาหรอก ถามเขาก็ไม่เอาลองถามดูสิ ลองตั้งปัญหาถามเจ้าของชื่อเอาไหมเขาไม่เอา แม่เคยถามแล้วไม่เอาสักอย่าง เอาไหมเอาไหมเอาไหมถามไม่เอาเลย เขาจะไม่เอาเลยดูสิ ทำไม มันไม่โง่นะ เราถามปุ๊บตอบปั๊บไม่เอา ถามเอาสูงส่งขนาดไหนเอาไหมไม่เอา <laughs> เห็นไหมมันไม่ได้โง่ มันฉลาดขึ้นมาถามเอา ทางโลกสูงสุดที่คนทั้งหลายดิ้นรนทยานอยากคือตัณหา ทยานอยากในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสใดๆก็ตามที เขาไม่เอาหรอก ถามเขาก็ไม่เอา เน่นไหมโง่ไหมไม่โง่ เริ่มฉลาดแล้ว ถามแบบไหนก็ไม่เอา สูงสุดขนาดไหนไม่เอาเลยแน่ ขนาดนั้นมันยังไม่ได้ก้าวถึงพระอริยบุคคลนะ ความเพียรมันก้าวหน้าไปอย่างไม่หยุดยั้งเฉยๆความเพียรมันจดจ่อมันต่อเนื่องไม่มีขาดวรรคขาดตอน นี่เราถามเนี่ยที่ถามอยู่ตลอดเนี่ยยังไม่ก้าวเข้าสู่พระอริยบุคคลใดๆเลย เขายังไม่เอา เห็นไหมมันฉลาดไปเรื่อยๆเลยพอถึงฉลาดจริงๆมันฉลาดจริงๆมันไม่ได้โง่ นะ พวกเราเนี่ยมันโชคดีมากมากมากเลยสถานที่ของพวกเราอยู่ไม่มี พระไม่มีเณร ที่จะให้เราไปตรงไหนหุ้ยกลัวเจอพระอุ้ย กลัวเจอเณรนี่ไม่มี จะเดินทั้งคืน ไม่มีอันตรายไม่มีอันตรายใดๆเกิดขึ้น จะเดินไปถนนเส้นไหนอยู่ในทางโยกมเจ้าของมันง่วงออกไปเลย เดินมันไปทั่วสถานธรรม ไม่มีคำว่าอุปสรรคใดๆไม่มีสิ่งที่น่ากลัวอันตรายใดๆไม่มี นี่แหละมันเหมาะสมที่สุดคือสถานธรรมของเรา ถ้าเราไม่ได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติเราจะไม่เห็นคุณค่าของสถานที่นะ เราก็มาอยู่พอได้บุญ เข้ามาปฏิบัติพอได้บุญ มีการ ให้ทานรักษาศีลภาวนา ไปวันๆไปวันๆเท่านั้น นี่เราไม่ต้องการอยากจะพ้นทุกข์เราอยากจะ กลับมาเวียนว่ายแต่เกิดในวัฏสงสารอยากเป็นมนุษย์เป็นเศรษฐีกุดุมพี รูปสวยรวยทรัพย์อยากเป็นเทวดานางฟ้าเท่านั้น ได้เท่านั้น แต่คนที่ฉลาดแหลมคมภาวนาจริงเขาไม่เอาหรอก ไม่เอาเลยยังไงก็ไม่เอา ถามยังไงเขาก็ไม่เอา ถามยังไงเขาก็ไม่เอา เขาไม่ต้องการ อยากจะกลับมาอีกแล้วมันเหนื่อยมันเบื่อ เบื่อนี่ความเจ็บไข้ได้ป่วย ร่างกายของเราเนี่ยปวดแข้งปวดขามันก็ทุกข์อยู่แล้วจะเดินจะเหินจะไปจะมาก็ลำบากลำบน จะปวดหัวปวดท้องก็มีแต่ทุกข์ ปวดแข้งปวดขาปวดหลังปวดเอวทุกอย่างโรคมะเร็งมะลางเบาหวานอะไรต่อมีอะไร ดันเข้ามาหมดเพราะนี้ว่าร่างกายคือเรือนรังของโรค เพราะฉะนั้นเราถึงไม่ปรารถนาที่จะกลับมาเกิดอีกเลย ไม่ต้องการ ยศถาบรรดาศักดิ์สูงสูง นู่นเป็นพระมหาจักรพรรดิเอาไหมไม่ พระมหาจักรพรรดิมีกิเลสอยู่ นะ ตกอบายก็ได้ รู้จักไหมอ่ะ ไม่มีใครเกิน พระมหาจักรพรรดิบุญญาวาสนาบารมีมากมาย แต่ทำไมพลาดนิดเดียว ลงไปอบายได้ล่ะ นะพระมหาจักรพรรดิลงไปเป็นนกยุงทองเห็นไหม เขาจับนกยุงทองได้พระราชินีอยากฟังเทศ อยากฟังธรรมจากนกยุงทองเห็นไหม ให้นายพรานไปจับโข พระราชา ตายไปแล้ว เสด็จสวรรคตไม่รู้กี่องค์นะยังจับนกยุงทองตัวนั้นไม่ได้เลย นะ พอนายพรานระหว่างที่จะจับได้เนี่ย เอานกยุงทองตัวเมีย ไปล่อ เห็นไหมกามราคะ พอเอานกยุงทองลืมไล่มนเลยกันดิ <laughs> ทุกวันไล่มนออกเข้าไปออกไปหากินถึงไม่ติดบ่วงสักที ไม่ติดบ่วงของพระราชินีอยากฟังธรรมนกยุงทอง พระราชาองค์นี้สวรรคตไปแล้วเอามาครองเมืองอีกพระราชาองค์ใหม่อีก นะพอจับได้แล้ว เอามา เพราะเอานกยุงทองตัวเมียไปล่อ <laughs> ได้ยินเสียงตัวเมียท่านแล้วตีปีกเลยก็ได้ <laughs> เห็นไหมอ่ะ กามราคะ ว่าท่านตกไปสู่อบายภูมินั่นนะ บอกว่าพอจับมาแล้วท่านระลึกชาติได้ไหม ท่านบอกว่าเนี่ยเมืองนี้แหละ ที่เราเป็นพระมหาจักรพรรดิ ครองเมืองเนี้ย สมบัติเราเนี่ยมันอยู่ในสระน้ำเนี่ยลงไปค้นขึ้นมาที่สมบัติเราลงไปไว้เก็บไว้เอาขึ้นมามันก็จริงๆเนี่ยเห็นไหมอ่ะ สมบัติของพระมหาจักรพรรดิ <laughs> เป็นยังไงคราวนี้ สูงส่งขนาดไหนมันจะเท่า พระอริยบุคคลสูงสุดคือพระอรหันต์ไหม ไม่เท่า เพราะฉะนั้นอะไรก็อย่าเอามาเปรียบ อันหนึ่งมันอยู่เหนือโลก อันสมบัติเข้าของเงินทองยศถาบรรดาศักดิ์มันอยู่ในโลก คำว่าอยู่ในโลกก็จะอยู่ใต้อนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่ตลอดเวลาอันนั้นมันเหนือโลกไปแล้วอ่ะอนิจจังทุกขังอนัตตาตามไม่ทันแล้วคนนี้ ไม่มีนั่นนะ คนฉลาดต้องการอยากจะก้าวไปถึงสูงสุดคือวิมุตติพระนิพพานเพราะเหนืออนิจจังทุกขังอนัตตา เนี่ยเราต้องการอย่างนี้ นะ ตั้งใจประพฤติปฏิบัติเหน็ดเหนื่อยไม่ล้าก็ต้องอดต้องทนนะ ถ้าเราไม่อดไม่ทนเราก็ไม่พ้นทุกข์ นะถ้าเราไม่อดไม่ทนเราจะพ้นทุกข์ไม่ได้ เราจะต้องวกกลับคืนมาตายวันนี้เกิดวันนี้ ปฏิสนธิทันทีเพราะกรรมชั่วก็ลงเกิดอย่างรวดเร็วกรรมดีก็เกิดอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องการ นะ วันที่31มันจะมี ประเทศเกาหลีเพื่อนจะมา สถานธรรมของเราเพื่อนจะมาทำอะไรเราก็ไม่รู้แหละ มาทำอะไรก็คงจะนำมาทำข่าว ทีวีของเขาแหละ สถานธรรมของเรามีไหมอ่ะแบบนี้ มันไม่มีเพิ่งจะมีเนี่ย มีครั้งหนึ่งเขามาถ่ายทำทีวี เรื่อง นานี่ท่วมขู่เขามาทำที่นี่เนี่ย อันนี้ครั้งที่สองมาจากประเทศเกาหลี จะมาดูว่าวันที่31เขาจะมาที่ ตี 3มาที่สถานธรรมของเรากำลังไหว้พระสวดมนต์เขาจะมาก่อนนั่นแหละ เขาจะมาถ่ายทำที่พวกเราไหว้พระสวดมนต์ แล้วก็แม่ก็แสดงธรรมเหมือนเดิมปกติ เขาจะเก็บเอา ที่พุทธศาสนา ของพวกเราปฏิบัติยังไง ทำไมเราอยู่ได้สถานที่ตรงนี้มีแต่ลูกผู้หญิง มีแต่นักบวชผู้หญิงไม่มีผู้ชายเข้ามาจะปน นั่นแหละตรงนี้ เราทำให้ ทุกคนเห็นไม่ใช่คนให้คนภายนอกเห็นนะ เห็นก็คือเห็นของจริงของที่ถูกต้องก็คือเราเห็น เราหาที่ตำหนิตัวเองไม่ได้ เมื่อเราหาที่ตำหนิตัวเองไม่ได้ มันจะ ไปตำหนิใครอะ ที่ตำหนิตัวเองก็ยังไม่มีนั่นแหละเป็นสิ่งที่ถูกต้อง เราไปตำหนิแต่คนอื่นแต่เรา ไม่ดูเจ้าของถ้าเราดูสอนตัวเองตลอดเวลา เราตำหนิตัวเองไม่ได้นั่นถูกต้องเลย ตรงนี้เลยเยี่ยม สำหรับพวกเราทุกคน นะพอ
ข้าน้อยขอโอกาสเจ้าค่ะ ญาติธรรมจากทางบ้านส่งคำถามมาว่า โลกหลังความตายมีจริงไหมครับ
เมื่อลูกหลังความตายไงก็มีสิลูกหลังความตายมันก็เกิดอีกสิ <laughs> พอตายปุ๊บเกิดปั๊บแม่พูดอยู่เมื่อกี้นี่ไง เราทำกรรมชั่วพอตายเพราะจิตเราเคลื่อนออกก็เกิดแล้ว คือสมมุติว่าเราทำกรรมชั่วหนักๆก็ไปเอาเวจีมหานรกหรือลงนรกหรือเป็นเปรต กรรมที่จะเป็นเปรตหรือเป็นอสุรกายหรือเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานแต่ถ้าว่ากรรมดีก็ไปละ นู่นนะไปพรหมโลกสวรรค์มนุษย์ไล่ไปตั้งแต่มนุษย์สุคติภูมิเกิดในมนุษย์หนึ่งเทวดาหนึ่งทุกชั้นก็แล้วแต่ กรรมดีของเราแหละ ไปเกิดในพรหมโลกรูปภพอรูปภพพวกนี้จะได้เพราะเขาภาวนาได้รูปฌานอรูปฌาน มันก็จะไปเกิดตรงนั้น นะอันนี้แหละเขาเรียกว่าเมื่อเราตายแล้วลูก เราตายแล้วจะเป็นลักษณะนี้ต้องเกิดทันทีขนาดนั้น กรรมดีก็เกิดทันทีกรรมชั่วก็เกิดทันทีนั่นแหละคือหลังความตายแล้ว <laughs> เข้าใจไหม เอาพอ